สอศักยนต์ศูนย์บริการตกแต่งรถตู้ VIP แห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์บริการตกแต่งรถตู้ VIP มาตรฐานและใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานี มีให้คุณเลือกทั้งชุด VIP และชุดประหยัดด้วยช่างที่มีความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ยาวนานกว่า 20 ปี มีบริการหลังการขายที่จะทำให้คุณวางใจได้ สาขา 1 ตั้งอยู่ที่ 3 แยกทุ่งศรีเมือง ตรงข้ามศาลแขวง สาขา 2 ก่อนถึง 4 แยกทางไปเรือนจำ สอบถามคุณแอร์ โทร 080 002 5465 หรือ 045 241 219
วันนี้ช่างน้อยช่างใหญ่ชอบใจ ยิ่งคนที่กำลังคิดจะสร้างบ้านหรือเจ้าของโครงการ มั่นใจในมาตรฐานสินค้า ถ้ามาใช้บริการที่เมืองวัสดุ เมืองวัสดุ ศูนย์บริการและจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างครบวงจร สินค้ามาตรฐานของ SCG คอตโต้หลังคาเหล็กไลออน สวยทนติดตั้งง่าย ประตูม้วนบานเลื่อนบานสวิง ตะแกรงไวเม็ดเหล็กคานไวแฟรงและสุขภัณฑ์ห้องน้ำกระเบื้องปูพื้นมุงหลังคา สีทาบ้าน พร้อมวัสดุก่อสร้างอย่างอื่นครบวงจร คิดจะสร้างบ้านคิดถึงเรา เมืองวัสดุ 208 หมู่ 9 ตำบลหนองกินเพล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เมืองวัสดุหาง่ายๆ ตั้งอยู่ติดถนนสายวารินศรีสะเกษโทร 045 208 500
ต้องตากแดดทำไม ไกลก็ไกล จ่ายใกล้ๆที่นี่ True Big Buy ชยางกูล Big Buy รับชำระฟรีสำหรับค่าโทรศัพท์ True Move True Online และ True Vision และพิเศษสุด ค่าน้ำค่าไฟ โทรศัพท์ TOT บัตรเครดิต KTC UOB BBA EON Easy Buy ประกันภัย ประกันชีวิต และอื่นๆ แค่บิลละ 5 บาท ต้องตากแดดทำไม ไกลก็ไกล จ่ายใกล้ๆที่นี่ True Big Buy ชยางกูล
ปั๊มบางจากแจ้งสนิท ปั๊มน้ำมันครบวงจร พลังงานสะอาดที่ยั่งยืน ประสิทธิภาพเหนือกว่าด้วยน้ำมันตัวใหม่ไฮดีเซล น้ำมันประสิทธิภาพสูง ราคาเบา สะดวกสบายด้วยร้านมินิมาร์ทสะดวกซื้อ ร้านกาแฟอินทนิน ที่มีกลิ่นหอมละมุนละไม รสชาตินิ่มนวล ด้วยสูตรเฉพาะของอินทนิน ร้านคาแคร์ที่พิเศษด้วยระบบเคลือบสีฟิล์มแก้วแท้ๆ จากแม็กไกวส์ปั๊มบางจากแจ้งสนิท ปั๊มน้ำมันครบวงจร พลังงานสะอาดที่ยั่งยืน ตั้งอยู่ถนนแจ้งสนิท ใกล้โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง
เรื่องของอุบัติเหตุค่ะเขาบอกว่าอุบัติเหตุเนี่ยไม่ใช่เรื่องของเวรกรรม
ไม่ใช่เรื่องของเวรกรรม
ไม่ใช่เรื่องของเวรกรรมแต่ว่าเวลา
เป็นเรื่องของความประมาทล้วนๆเหรอฮะ
ประมาทล้วนๆแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงด้วยนะคะอย่างกรณีที่คุณไก่เนี่ย
ครับ อืม
รายงานนะคะ
ถนนลื่น
ปัจจัยก็บอกฝนตกแต่แปลกเนาะคือเมื่อวานเนี่ย
แต่ต้องเร็วนะถ้าไม่เร็วมันจะข้ามไปได้ยังไงถูกไหมฮะ
ฝน
ถึงแม้ฝนตกหนักถนนลื่นแต่ขับช้าๆเนี่ย
ก็จะปลอดภัย
ก็จะปลอดภัย
อันนี้ก็น่าจะมีแล้วสังเกตว่ารถที่เกิดเหตุมีหลายคัน
ครับ
แล้วก็ส่งผลให้คันที่
โอ้
ไม่ได้ขับเร็วก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะยังไงฝากย้ำถึงรายชื่อผู้เสียชีวิตเพราะว่าตอนนี้เห็นบอกว่ายังตามหากันอยู่นะคะก็มี3รายที่โดยสารมากับ
เสียวไม่รู้อีโหนอีเหน่ นะฮะ
รถตู้
รถตู้ทะเบียนศรีสะเกษ
ทะเบียนศรีสะเกษนะคะมีนางสุพรรณแก้วดำนะคะนางสุพีศรีรัตดาแล้วก็นายบุญล้วนเนื้อทองนะคะนี่คือรายชื่อผู้เสียชีวิตในรถตู้โดยสารแล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บอีกหลายรายด้วย
ครับ
นะคะแล้วนอกจากนี้คุณสุชัย ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวานนะคะช่วงเวลาประมาณบ่าย 2:40 นาที
อืม
ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะอันนี้เป็นข้อมูลจากทาง สว่างนะคะเป็นมูลนิธิ
มูลที่สว่างบูชาธรรมแล้วเหรอฮะ
ไม่ใช่เป็นมูลที่สว่างจิตค่ะ
อ๋อศรีสะเกษ ศรีสะเกษต้องเป็นสว่างจิต
สว่างจิตศรีสะเกษธรรมสถานนะคะ
ครับ
รายงานข้อมูลเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษค่ะเป็น
มาแล้วภาพ
ถนน
โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอฮะ
อุบล ดูสภาพรถสิคะใช่ไหม้
อุ
แล้วคิดถ้าเกิดว่าเราเห็นแบบรถมันพังเสียหายขนาดนี้น่ะ
ย ครับ
คิดว่าคนที่โดยสารเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะซึ่งอันนี้มีผู้บาดเจ็บนะคะคุณผู้ฟังมีผู้บาดเจ็บเป็นหญิง1รายอาการในเบื้องต้นเนี่ยมีอาการปวดที่ไหล่ขวาแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ค่ะกำลังตั้งครรภ์ได้6เดือน
ไม่น่ารอด ฮะ ไม่น่ารอด ครับ
นะคะส่วนอีก1รายค่ะติดอยู่ในรถนะคะต้องใช้อุปกรณ์งัดนะคะใช้แม่แรงเนี่ยนำตัวผู้เจ็บออกมานะคะซึ่งเบื้องต้นนี่ก็นำส่งโรงพยาบาลศรีสะเกษแล้วก็ล่าสุดเขาบอกว่า
อื ม ครับ
คุณผู้ชายค่ะที่ติดอยู่ในรถเนี่ย
ครับ
เสียชีวิตแล้วนะคะ
โอ้ยแสดงความเสียใจด้วยมีชื่อไหมฮะยังไม่มีชื่อ
ค่ะ ยังไม่มีชื่อค่ะ
อือหื
อันนี้เป็นข้อมูลจากทางกู้ภัยสว่างจิตศรีสะเกษธรรมสถานนะคะ
อ ศรีสะเกษนะฮะขอบคุณ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะสำหรับข้อมูลที่
ครับ
ส่งต่อๆกันมาเพื่อเราจะได้นำเสนอเป็นอุทาหรณ์เตือนใจด้วยนะคะ
ครับ
แล้วเห็นการทำงานของอาสาสมัครกู้ภัยคุณสุชัย
ครับผม
นะคะเขาทุ่มเทเนาะ
โอ้โหทุ่มเททุ่มเททุ่มเท
ที่เข้าไปช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ไม่ใช่ว่าคือต้องใจรักจริงๆนะครับคนจะไปอดตาหลับขับตานอนถ่างตาดูว่าจะมีอุบัติเหตุตอนไหนไหมหนออะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วต้องพร้อมด้วยนะ
ไม่รู้นะผม
พร้อมตลอดอ่ะ
ถึงได้เงินล้านผมก็คงไม่ไปทำหรอกมั้ง
ค่ะ
ครับ
นะคะอ่ะ
ตอนนี้ท่านพันตำรวจเอกสิทธิศักดิ์แสงจันทร์นะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพิบูลอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับท่านสิทธิศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ผมสุชัยและก็คุณนิชรานะครับ
แล้วก็ ครับขอบครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังด้วยครับผม
ค่ะ
แหมไม่ได้เจอกันนานครับท่านสิทธิศักดิ์ครับ
อ๋อไม่ได้ <laughs> นั่นก็อยู่บ้านนอกครับก็
ครับยังชมกับคุณนิชลาอยู่ว่าสมัยที่ท่านเป็นสารวัตรจราจรที่นี่นี่คุยกันทั้งเช้าเย็นเลย
อืม
work มากนะครับ
ค่ะ
ท่านครับวันนี้มีปัญหาเรื่องไฟจราจรในพิบูลครับตะกี้ไปที่ท่านปลัดเทศบาลบอกว่ามันเป็นเรื่องของตำรวจเพราะว่า เขาบอกว่าไม่ติด
เพราะว่าตำรวจไม่เปิด
เกือบทุกแยกทั้งเมืองเลยนะครับมันเป็นยังไงข้อเท็จจริงฮะท่าน
อืม ค่ะ
ขออนุญาตเรียนให้ท่านผู้ฟัง
ผู้กำกับ
รับทราบคือ สัญญาณไฟจุดแรกเลยเนี่ยมีอยู่ฝั่งเขาเรียกฝั่งโพสีนะครับฝั่งข้ามสะพานมูลไป
ค่ะค่ะ
ครับ
โขงเจียมตรงนั้นจะเป็นของทางหลวงชนบทนะครับซึ่งทางหลวงชนบทเพิ่งมาติดตั้งได้ไม่กี่เดือนนะฮะแล้วก็อยู่ระหว่างดำเนินการทดสอบอยู่นะครับแต่มาติดตั้งครั้งแรกก็ได้ยิน
อืม เสีย
ก็ใช้ไม่ได้
<laughs> ครับ
อา
ก็อยู่ระหว่างการแก้ไขปรับ
ทางหลวงชนบทครับ
เหมา
ตกลงเป็นทางหลวงหรือว่าแขวงคะท่านผู้กำกับ
อันนั้นเป็นของทางหลวงชนบทนะครับ
เหรอคะโอ้
ฝั่ง โพสี
โกสีแยกโกสี
ครับแยกโพสีครับทางไปโขงเจียมกับทางไปศรีเมืองใหม่ไปตานสุมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
ฝั่งแม่น้ำมูลนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างผู้รับเหมาแก้ไขอยู่ฮะเราก็ปิด นะฮะ
อืมอืม
ก็โดยปริมาณจราจร ในช่วงปกติก็ไม่ คับคั่งอะไรครับก็พอไปได้ใช้ไฟกระพริบผ่านได้เพราะว่า
ค่ะก็วัดใจกัน
ครับ
มานรถไม่เยอะนะครับถ้ามาฝั่งเทศบาลเมืองเนี่ย
ไปเนาะ <chuckles>
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่แยกซาลาเปามาถึงหน้าโรงเรียนวิภาพจนมาถึงหน้าธนาคารออมสินเนี่ย3 จุดเนี่ย
ครับ
ก็ไฟสัญญาณจราจรก็ชำรุดนานแล้วฮะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ
ดับตลอด้เลยเนี่ยตั้งแต่ลงสะพานมาเลย
ครับก็ใช้
ทั้งแถบ
ไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ
เราก็ แจ้งให้ทางเทศบาลดำเนินการอยู่ซ่อมนะครับเพราะว่า โดยหลักแล้วปริมาณรถก็ไม่ถึงที่จะต้องใช้ สัญญาณไฟฮะจะมี
เหรอคะ
มากหนาแน่นก็ช่วงเทศกาลปีใหม่ทีนึงหรือว่าสงกรานต์เนี่ยได้
เมืองพิบูลนี่ถือเมืองใหญ่นะคะท่าน
ก็จะเป็นถนนเส้นหลักคือถนนหลวงเส้นที่จากฝั่งเทศบาลพิบูลไปฝั่ง โพสีนะครับก็จะเป็นเส้นหลักแต่ก็ปริมาณรถเส้นหลักเนี่ยจะเยอะครับแต่เส้นรองที่จะตัดกับถนนหลวงเนี่ย
ค่ะค่ะ
อืม
อืม
ปริมาณรถไม่มากพอจะ
ค่ะ
ถึงกับต้องใช้สัญญาณไฟแต่ว่า ติดตั้งไปแล้วเราก็พยายามที่จะใช้ฮะแต่ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างแก้ไขอยู่ก็
อืม ก็คือ
รวมทั้งกล้องวงจรปิดด้วยครับก็ประสานกับท่านนายกไพศาลท่านก็จะเร่งดำเนินการแก้ไขตรงนี้อยู่ครับ
ค่ะ อันนี้สรุปว่าณตอนนี้เนี่ยก็คือ ไฟจราจรยังไม่ได้ซ่อมใช่ไหมคะ ไม่เกี่ยวว่าไม่ได้เปิดใช่ไหมหรือยังไงคะ
ไม่ฮะมันเสียครับ
ท่านปลัดบอกไม่เปิดตะกี้นี่ฮะ
<chuckles>
ใช่ฮะ
<laughs> งง
แล้วก็ไอ้
นั่น
ตั้งแต่แยก ตัดกับถนนสถิตพิมานการไปถึง ดอนจิกเนี่ย มันเป็นของกรมทางหลวงนะครับก็ยังใช้การได้ดีครับ
โอ้เวลาหมดแล้ว ครับครับท่านศิริศักดิ์ครับแม่เวลาหมดจริงๆครับเอาเป็นว่าเข้าใจว่าได้มีการประสานแล้วทางเทศบาลก็ต้องเป็นหน้าที่หาอะไหล่หาอะไรต่างๆมาซ่อมใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ก็ต้องใช้เวลาเพราะว่ามันของทางราชการก็ต้องใช้งบอะไรพวกนี้
อืม
ครับครับครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับท่านศิริศักดิ์ครับเวลาหมดจริงๆครับวันหลังคุยกันใหม่นะครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปีใหม่นี้มาร่วมกันหยุดความสูญเสีย และเปลี่ยนให้เป็นความปลอดภัย ด้วยวินัยและน้ำใจของทุกคน
ปีใหม่นี้ขับรถดีๆนะครับ
อายุมากแล้วยังไม่รวย จะวางแผนเพื่อวันข้างหน้าอย่างไรดีหนอ ปรึกษา 081-955-3625 เห็นข่าวอุบัติเหตุแล้วใจหาย ถ้าเราเป็นอะไรไป ครอบครัวจะอยู่ยังไง ปรึกษา 081-955-3625 ป่วยบ่อยอย่างนี้ ชีวิตมีความเสี่ยง กลัวต้องจากไปกระทันหัน ทิ้งภาระให้คนข้างหลัง ปรึกษา 081-955-3625 ซื้อของที่มีประกันก็อุ่นใจ ชีวิตเราล่ะ จะมีอะไรประกันว่าเราและคนในครอบครัวจะอยู่ดีมีสุขตลอดไป ปรึกษา 081-955-3625 พ่อประสงค์จันจำปา สำนักงาน AIA ถนนเลี่ยงเมือง หลังบิ๊กซีอุบล ใกล้ๆสี่แยกดงอู่พึ่ง เย็นนี้ไปกินที่ไหน ศูนย์รวมอาหารถูกใจ ร่มรื่น หลากหลาย ไปยูพาร์ค สุดยอดร้านอาหารเด็ดของเมืองอุบล มารวมอยู่ที่นี่ เช่น แซบซอย 9 บุฟเฟ่พลยางคำ ส้มตำถาด 2499 ชาบูอินดี้ ร้านเนื้อย่างเกาหลี อุ๋งอิง กุ๋งกิ่ง ที่จอดรถสะดวกสบาย บรรยากาศร่มรื่น กินเสร็จมีที่ช้อปปิ้งได้ตามใจ ยูพาร์ค ถนนชยางกูล แยกวนารม เปิดบริการ 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม เย็นนี้ไปกินที่ไหน ศูนย์รวมอาหารถูกใจ ร่มรื่น หลากหลาย ไป ยูพาร์ค 091 019 0019
โอ้โห ข้าวกะเพราหมูเนี่ยนะ ถ้าได้กินกับไข่ยางมะตูมอ่ะ อร่อยฟินเฟอร์เลย
รู้ได้ไง
เคล็ดลับความอร่อยค่ะ ไข่ยางมะตูมที่เซเว่นอีเลฟเว่นกับข้าวกะเพราหมูลงตัวเลย ไข่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นกินกับอะไรก็อร่อย